ครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบักระบบ VPS เซิร์ฟเวอร์และ ID พารรับฟาร์แมแบบต่างๆบริการดีบริการทันใจต้องร้านมารู้็อบเท่านั้นแถมยังรับกดผลเกมพาร์ทรวมถึงไอเทมต่างๆสุดท้ายดีทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดับราคาถูกถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับเอาเลยครับผมก็ขอ,ขอ,ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาพูดถึงเกี่ยวกับ5สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับแมปบอกนนนั่เองค้ายทํไปแลฟ หนึ่งนะครับผมนะฮะมีผลตอบรับที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมนะฮะและในคลิปตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผมนะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เกี่ยวกับ5สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับแมปบล็อกฟุตนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะย้ำก่อนนะครับผมนะฮะใน5ข้อนี้หรือว่าใน5อันดับนี้เนี่ยนะครับผมนอาจจะมีอันดับใดอันดับหนึ่งที่ผู้ชมนั้นทราบอยู่แล้วนะครับผมนะฮะถ้าใครทราบแล้วพิมพ์คอมเมนต์ว่าทราบแล้วนะคะรบับผมนะ,ะอันไหนที่ยังไม่ทราบหรือเป็นสิ่งให,ะะให,งใหรรมน่นะค,ะนะคะะรับผผผผมมมมมมนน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 ะะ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 ฮฮใใใหหห้้้้้้้้้้้้บบบอออกกกวว่่่่่าาาาเปป็็สิงงไไไรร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 ณณีีคคคคคัััััจดููููุชแถท5ข หือว่าโคตรเก่งเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คาเฟ่นะครับผมนะฮะเพื่อทําการสุ่มผลนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งในการสุ่มผลนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเลือกดีงามชัยหรือเปล่านะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะได้ธ้าหน้าของผลอะไรอัปโตเออเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อก่อนเคยได้ผลบอมนะครับผมนะเท่ากับว่ามันไม่ดีแต่เดี๋ยวนี้คือมันมันดีเวอร์นะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตตตเเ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 กกกก็็็็บบบบบไไไไวว้้้้่่่่่่ออออออนนนนนนนลลลละะะะะะัััมมมมมมรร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 รูาาาาาาจีีหืปปปฮยยย๋คคคคผงๆโ มนะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมนะฮะกับ5สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับแบบบล็อกฟุตนั่นเองนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือบ้านเอสคิโมหรือว่าบ้านน้าแข็งของเรานะครับผมนะฮะหลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าในบ้านนี้มันมีอะไรนะครับผมนะฮะบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าในบ้านนั้นมีอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะทางเข้าเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะครับผมนะฮะทั้ง3หลังเลยนะครับผมนะแต่ที่จริงแล้วสามารถทําแบบนี้ได้นะครับผมนะฮะเออเดี๋ยวหาช่องทางออ่่ะะปั๊บเฮ้ยเข้้้้้้าาาาามมมแแลววนนนนนนนะะะครรับบบผฮซึ่่งใเออิโีหื็ มันจะมีกล่องซ่อนอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เป็นกล่องเง anyway เินโง่ๆนะครับผมนะฮะอยากจะถาม GM จริงๆนะครับผมนะคือคิดอะไรอยู่นะครับผมนะคือเอากล่องมาซ่อนไว้ในบ้านเพื่ออะไรก่อนนะครับผมนะฮะทางเข้าทางออกก็ลําบากคือเอามาซ่อนเพื่ออะไรไม่เข้าใจนะครับผม้วฝากถาม GM ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งหลังจากที่เราเก็บไปแล้วเนี่ยมันก็ได้เงินมาแบบอื้กูฆ่ามอนยังดูดีกว่าแล้วกูเข้ามาทําไมก้นนะครับผมนะฮะแถมยังไม่พอนะครับผมนะฮะปัญหามันยังมีต่อจากนี้นะครับผมนั่นก็คือว่าเเเเวลาารออออกกกนี่ยมั็จะ ออกยากนิดนึงนะครับผมนะฮะเออประมาณนี้หรือเปล่าโอ้ยออกไม่ได้ถ้ากูไม่มีผลประตูที่กูจะออกยังไงเนี่ยนะครับผมนะฮะน่าจะต้องรีเซ็ตตัวนั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะสรุปก็คือนะครับผมนะบ้าน3รังนี้ก็จะมีกล่องสมบัติอยู่นะครับผมนะให้เราเข้าไปเก็บได้เลยนะครับผมนะฮะแต่ให้ดีคือฟาร์มมอนดีกว่าเฮ้ยนะครับผมนะเอออันดับต่อมาในหผมเป็นระดับของการเปลี่ยนสีมังกรนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าทาร่าของมังกรของเราเนี่ยมันมีระดับสีด้วยนะครับผมนะฮะะซึ่่่่่งงงมัันนนบบบอกกกไได้เเลยครววาาสีห นี่นนะครับผมนะฮะนั่นก็คือดูได้จากตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะอ่ามันก็จะมีห่วงวงกลมแบบนี้นะครับผมนะฮะสีที่ค่อนข้างที่จะโหดเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของสีดํานะครับผมนะลองมาก็เป็นสีขาวสีเหลืองสีอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมแะการเปลี่ยนสีไม่จะเป็นต้องเปลี่ยนที่โลก2นะครับผมนะโลกแรกก็มีนะครับผมนะฮะอยู่ทางด้านของเกาะสกายเปียนะครับผมนะฮะส่วนโลก2เนี่ยก็อยู่ทางด้านของหลังปราสาทน้ําแข็งตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะก็จะมีแบบเป็นห่วงห่วงแบบนี้นะครับผมนะฮะส่วนโลกที่3นะ ับผมน่าจะอยู่บริเวณเกาะเต่านั่นเองนะครับผมนะฮะน่าจะอยู่บริเวณด้านข้างอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะเป็นจุดเปลี่ยนสีมังกรนะครับแล้วถามว่ามันเปลี่ยนยังไงนะครับผมนะปกติสังเกตที่ปีกนะครับผมนะถ้าปีกเราสีอะไรแสดงว่ามังกรเราสีอันนั้นนะครับผมนะฮะตอนนี้คือปีกของพี่สีขาวนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองแปลงร่างกันดูนะครับอ่าเห็นไหมครับผมมังกรพี่สีขาวนะครับผมนะฮะถือว่าเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับผมนะฮะเพราะว่ามาตเตอรี่ที่ใช้ในการปลดล็อกสีนี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก500นะครัับบผผมมนนนะะะะฮเออใช่ครแล้วแต่ละสีีเน่ยมันจะมี แบตเตอรี่ในการปลดล็อกอยู่นะครับผมนะฮะอย่างอาที่เช่นประมาณว่าสีดำเนี่ยใช้มบตเตอรี่ห0รนะครับผมนะสีขาวใช้มบตเตอรี่ห0านะครับผมนะสีเหลืองใช้มบตเตอรี่ส0่อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนสีให้ดูนะครับผมนะสมมติว่าพี่อยากได้สีดำนะครับผมนะก็บินชนแบบนี้เลยเอาเดี๋ยวเฮ้ยฮึมวงมันก็อยู่เฉยๆนะกูบินไม่ตรงเองหรอกคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับอ่าพอบินชนหรือว่าบินลอดแล้วเนี่ยเราก็จะมีสีฮาคิทุยไม่ใช่สีฮาคิเราก็จะมีสีมัังกรรนะคบผผมมนนนนนนนะะะทีีี่่่่เเปปลยไแบบบ้ััอองคราเป็นมังกรสีอนะะะครรัับผมมนนงกสีด ผมพูดผิดขออภัยเลยครับพอดีลิ้นเบลออะไรประมาณนี้นอนน้อยนอนน,อน,น้อยคูนะ้พี่จ้ามาเออในครับผมนะฮะต่อไปอยากเป็นสีแดงบ้างนะครับผมนะถ้าอยากได้สีแดงก็ทาการบินแบบลอดห่วงนี้เลยเฮ้ย,ยๆๆๆบินยากซะเหลือเกินอ่าเฮ้ยบินบินไม่เข้าคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวใหม่นะครับผมนะอ่าบินปุ๊บอ่าโอเคได้สีแดงสดใสนะครับผมเดี๋ยวทำการแปลงร่างดูนะครับจะเป็นมังกรสีแดงแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่าโคตรเท่คุณผู้ชมฮะอันดับต่อไาเป็นร่างของกองสมบัตินะครับผมนะฮะซึ่งเวลาเราเก็บบ่อยๆเก็บเยอะๆเดี๋ยวนะครับผมนะฮะมันมีโอกา ที่จะออกเป็นทางด้านของที่เสกบอสนะครับผมนะฮะหรือว่าบอสหนวดดําก็ได้นะครับคุณผู้ชมฮะทุกครั้งที่เก็บก็จะได้เงินด้วยนะครับผมนะฮะแล้วมีโอกาสได้ที่เสกบอสด้วยนั่นเอ MM นะง um นะครับผมนะซึ่งที่เสกหนวดดำนะครับผมนะบอกเลยว่ามีประโยชน์หลากหลายมากๆเลยนะครับ,รบผมไม่ว่าจะเป็นท่าตุของดักแฟกเตสที่ดรอปด้วยแบบร้อเปอนะครับผมหรือจะเป็นท่าตุของผ้าคคุมหนวดดาก็มีโอกาสดรอปเหมือนกันนะครับผมนะบอกเลยว่าโคตรดีโคตรเท่นะครับผมผู้ชมฮะแถมยังไม่พอนะครับผมนะฮะสามารถเอาไปทําเผาไซบอร์กได้อีก นนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าฟิตออฟดักเน็ตนี้มีประโยชน์มากๆนะครับคุณผู้ชมฮะสามารถหาได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกาะนู่นนี่นั่นนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะพาไปที่เกาะสเกลนะครับผมนะเพราะว่ากล่องเยอะมากคุณผู้ชมฮะอ่าเปิดประตูมาก็เจอแล้ว1กล่องนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าข้างบนนี้ก็น่าจะมีอยู่เช่นกันนะครับผมนะตรงนี้อีกหนึ่งนะครับผมนะฮะก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะฮะมันก็มีโอกาสดรอปอยู่นะครับอันดับต่อมานะครับผมนะผลที่มีความสามารถอยู่บนน้ำได้หรือว่าอยู่ในน้ำได้เนี่ยจะมีแค่ไม่กี่ผลเองในแแมมมมพพนนนนนีีี้้ะะะะคคครรัััับบผผผฮโดยปปปกติทท่่ววไลลงศ เนี่ยจริงๆแล้วจะต้องจมน้ําตายนะครับผมนะฮะแต่ว่าไม่ได้จมแล้วตายทีเดียวนะครับผมนะมันจะค่อยๆจมแล้วก็เลือดจะค่อยๆหายไปนะครับผมนะฮะอันที่เช่นประมาณนี้เลยนะครับผมนะเมื่อเรามีผลประตูปุ๊บเนี่ยเราอยู่ในน้ําเราจะเลือดหายประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะอ่าแล้วก็ตุยเย่ในที่สุดนะครับแต่ก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับผมนะถ้าเราเป็นท่าของเผ่ามนุษย์เงือกนะครับผมนะฮะเราก็จะสามารถอยู่ในน้ําได้นั่นเองนะครับผมนะไม่ว่าคุณจะเล่นผลอะไรก็ตามแต่นะครับผมนะจะเล่นสายดาบสายผลอะไรก็ว่าไปนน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 นะะะะะคคคครรรรัััับบบแต่่่่ถถ้้้าาาาาาาุุณเเเเปปป็ผผผมมมมมษยย์งือกญหหีจดไลสวํ ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะแต่ก็มีผลบางประเภทนะครับผมนะที่สามารถใช้ชีวิตบนน้ําได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งนะครับผมนะหรือว่าเป็นการไล่ล่าหรือว่าการต่อสู้ก็ตามแต่นะครับผมนะมันจะมีผลอยู่ประมาณ2-3ผลนะครับผมนะฮะผลแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือทางด้านของผลแมกมาก่อนเลยนะครับผมนะฮะเพิ่งถูกปรับมาเมื่อไม่ไหวนิดครับโดยเฉพาะนะครับผมนะต้องย้าว่าต้องเป็นผลที่ตื่นแล้วเท่านั้นนะครับผมนะฮะก็คือสามารถมาทําได้ที่โลกที่2เลยนะครับอ่าเห็นไหมครับผมนะหลังจากที่เราเดินบนน้ำเนี่ยเราจะไม่เสียเลืือดเเลยนนะะรัมมพพาาว่จี้ วาอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกผลหนึ่งนะครับผมเป็นเรื่องของผลน้ําแข็งของเรานะครับผมนะฮะซึ่งผลนี้ก็เบสิกอยู่แล้วนะครับผมแนวน้ำแข็งกับน้ํามันก็น่าจะยืนอยู่บนน้าได้นั่นแหละนะครับผมนะฮะที่สําคัญนะครับผมนะผลนี้ไม่จําเป็นต้องรอตื่นนะครับผมนะฮะสามารถเดินบนน้าได้ตั้งแต่เรเวลแรกๆหรือว่าทางด้านของผลที่ยังไม่ตื่นนั่นเองนะครับผมนะผู้ชมฮะและอีกผลหนึ่งของเรานะครับผมนั่นก็คือผลพักของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นผลที่ไม่สามารถยืนอยู่บนน้ําได้แต่ว่ายืืืนนนนนนนออออยยยยยยูู่่่่่่ใ้้้้ํําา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 าเเเเเเเลลลคคคคุณผผชมมมมมฮะะะะะขงงททีีีีจฟวววถถไไึสสดบบรรัพ ม,มันตัวใหญ่นะครับผมนะมันไม่ได้จมน้มนนําแต่มันยืนอยู่ในน้ําเลยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับผมนะมีสกิลบางสกิลที่ทําให้สามารถเสียเลือดเสียมนาได้ด้วยนะครับผมนะเห็นมฮะสามารถจมน้ําได้เหมือนกันระวังไว้ด้วยนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะและผลสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือผลโมจินั่นเองนะครับผมนะที่สามารถจะอยู่ในน้ําได้แบบนี้เลยนะครับผมนะฮะอ่ากิ้งบนน้ําได้แบบนี้เลยนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับผมนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะมันต้องตื่นแล้วเท่านั้นนะครับผมนะถึง ว่าเป็นอีกหนึ่งพลนะครับผมนะที่อยู่บนน้าได้หรือว่ากิ้งบนน้าได้นั่นเองแต่ว่าไม่สามารถที่จะต่อตู้บนน้าได้แบบนี้นะครับผมนะบอกเลยว่าก็ต้องระวังเรื่องของดาเมจของน้าด้วยนะครับผมระวังจมน้าอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะอ่าอันดับสุดท้ายในผมเป็นเรื่องของใบประกาศจับที่แปะตามข้างฝาแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะซึ่งใครหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่มันแปะอยู่ข้างฝาเนี่ยมันคือเงินทั้งนั้นเลยนะครับผมนะฮะโดยการที่เราเป็นฝ่ายมาลินก่อนนะครับผมนะฮะอ่าแบบนี้นะครับ ารจับเหล่านี้นะครับผมนะเป็นใบประกาศจับโจรสลัดทั้งหมดนะครับผมนะฮะซึ่งเราเป็นตำรวจเนี่ยเหมือนจับโจรเลยประมาณนี้นะครับมันก็จะบอกนะครับว่าเราทําการฆ่าคนนี้แล้วเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผมนะอย่างคนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ4 5่หมนะครับผมนะเดี๋ยวเรารับเคล็ดไปเลยครับเออเอาเอาเลเวลต่างกันโจรเกินไปใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ใช่ต้องห่วงเรื่องของเลเวลด้วยนะครับผมนะฮะฆ่าหัวก็ควรที่จะไล่เลี่ยกันนะครับผมนะเฮ้ยเสียงดังก็คือจะบอกว่านะครับผมนะเลเวลต้องไม่ห่างกันมากนะครับผมนะหรือว่าเลเวลต้องใกล้เคีีียยงกกกัััันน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 เทท่่่่่าาาา้้ะะะะะคครรบบผผมมแํววใหไปอูโล3จด นะก็อย่างที่บอกนะครับผมนาเรเวลน่าจะห่างจนเกินไปนะครับผมในเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะคุณผู้ชมฮะหลังจากย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับผมนะเราก็เจอเซิร์ฟที่ต้องการสักทีนะครับผมนะอย่างผู้ชายคนนี้เป็นเซนต์ทักคอสนะครับผมจะใช่หรือเปล่าหน้าตามันโคตรเถื่อนเลยคุณผู้ชมฮะซึ่งรางวัลตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ5 0,000เลยนะครับผมนะฮะซึ่งค่าหัวของเขาอยู่ที่ประมาณเอ่อห้าล้านเลยเหรอบ้าไปแล้วห้าล้านเลยเหรอโอ้เกินไปเปล่านะครับผมนะฮะแต่ไม่เป็นไรแต่ลองดูก็ได้นะครับผมนะฮะรับเคล็ดไปเลยนะครับผมถ้าเเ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 เาาาาาาค่่่่้้้ไไไดดดดนนนนีีียยยรรรจจะะะบบลลัั๋ววมูกป็ช นะครับผมนะคุณจะตุยเย่หรือเปล่านะครับผมนะขอแค่อย่าลุมก็พอแล้วนะครับผมนะฮะขออย่าลุมก็พอขออย่าลุมก็พอเอ้ยเอ้ยโด,โดนลุมเอ้ยอออืื้หโอ้โหคุณผู้ชมฮะคุณจะตายเอ้ยเออคุณตาย บอกแล้วนะครับผมนะโดนลุมจนได้นะครับผมนะแมวโอ้โหเสียดายเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมนะรับเคล็ใหม่ละกันทุกผู้ชมฮะคือจังหวะเมื่อกี้คือแบบโดนลุมสก๊อตมาไม่เข้าใจเลยฮ่าฮ่ามาก่อนเลยมาดิไม่ได้กลัวหรอกครับผมนะฮะทหารเรือก็ทหารเรืออุ้ยมีคนจะหนีมีคนจะหนีนหนอุย้ยโดนปะไม่โดนหรอเอาวะเอาวะ เขาจะตูเย่แล้วครับผู้ชมเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยคุยเขาจะตายเขาจะตายเรียบร้อยครับผมน่าจะตูเย่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะได้ข่าหัวแล้วก็ได้เงินมาด้วยนะครับผมนะฮะเฮ้ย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 เยจเย็นเฮ้ยจะเย็นหนุ่มหนุ่มจะเย็น,น,นเนขาจะเอากับเราเหรอมาดิมาดิอุ้ยผลมุจิกับผลมุจิเหมือนกันว่ะเอาว่ะ เอาว่าจะได้ของแถมหรือเปล่าครับคุณผู้ชมปุ้งระเบิดไปตุยเย็บไปก่อนเลยเอาดีอุยอ้ยอุยอ้ยอุยอ้ยอ้า อุตุยเย่ข้าหัวเท่าไหรอ่อ่ะเดี๋ยวนะฮะโอ้โหหกล้านโอเคผมก็คิดวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะมีข้อไหนหรือว่ามีอันดับไหนที่ผู้ชมรู้แล้วสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะฮะดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมนะฮะไม่เข้าใจตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามกันได้นะครับผมนะฮะเออและที่สำคัญนะครับผมนะอย่ามีดราม่านะครับผมนะแต่ถ้ามันมีก็เอเอคอมเมนต์มาละกันนะครับผู้ชมฮะเออในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกกก่่่ออออออนนนนไวว้้้เเเจันะััใใหหมคคคลลิปาสสดีีรรบบบะฮยง